ตอนที่อ้ายไปสัมภาษณ์ตอนครั้งแรกเรื่องนั้นรู้สึกเป็นจั่งใดซะตอนนั้นที่อ้ายไปนำกันหลายๆคนตอนนั้น
แบบว่าน้องก็
ย้านบ่
แบบว่าตอนแรกหั้นน่ะน้องยังบ่ชินกับกล้องเนาะน้องก็อายอยู่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
เอ่อแต่ว่าความรู้สึกนี่ย้านบ่
โดยย้านถ้าบ่มีทีมงานของซุมอ้ายมื้อนั้นไปพ้อน้องไปขายหน่อไม้ครั้งแรกก็คือความฝันของน้องก็คือสิบ่มากลายเป็นจริงถึงซุมื้อนี้ดอกน้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อ
โดย โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกับทางบ่เสียงพี่น้องเนาะบ่เสียงอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง อ่าน้องนางพี่น้องเนาะถือว่าเป็น อ่าแจ้งเกิดในว่านบางคูนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะน้องนางแล้วก็ทางน้องเพชรที่บ่เสียงไล่ถ่ายทำเป็นเคสแรกเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะที่นำพาให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญฮู้จักพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นเคสแรกที่ทางอ่าสาวนางแล้วก็ทางนี่แหละสาวเพชรไปขายหน่อไม้เนาะบ่เสียงก็ได้ซื้อซอยแล้วก็ทางทีมงานเฮาหรือว่าทางบ่เตียงก็พานำพาอ่าน้องเพิ่นมาส่งก็ฮู้ที่มาที่ไปจนฮอดซุมื้อนี้พี่น้องเนาะเอากะแน่นอนพี่น้องเอ้ยบ่เสียง อ่า ถือว่าบ่ได้ถ่ายเพิ่นนานแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่พุ่นแหละเนาะสำหรับทางอ่าสาวนาง มามื้อนี้ก็เพิ่นได้อ่ามีข่าวดีเนาะมาพูดมาคุยถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมายินดีกับน้องเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็เพิ่มเติม อ่าถามเบิ่งอ่าบ้านเฮือนซานเรานำแน่แหละพี่น้องเนาะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยไปไปรับไปชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืมอ่าพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะ ปู้เนาะอ่าสังกะสีก็ขาด อ่ามุนมีปีป้อยไปคนละที่คนละทางเนาะโกนจงโปงจงเปงอยู่อันนี้ อ่าเนาะ อ่าเป็นทางไหนเด้เนาะ อยู่เฮือนซานอยู่บ่ โอ้ไม่หอกขอกตาพี่น้องเอ้ยมีเสา อ่ามีกระเบื้องเนาะอ่าเป็นแป้น อ่าไม่เส้นเนาะหรือว่าไม่สิบแปดไม่เข่าไม่คือ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าไม่นี่ หลายเติบเด้นี่เนาะ โอ้ยใส่เด้เจ้าของเฮือนซานนี่เนาะ อ้าวต่ำต่ำอยู่พี่นี่ โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าทุ อ่า ถือว่ามาบุกเบิกที่ใหม่เด้นี่เนาะ
โดย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วว้ายคุบคือบ่ใส่เนาะบาดนี่
บ่ได้ใส่กุบเลย
อืมคือว่าแล้วมื้อนี้มันอากาศยันคืออยากฝนตกเนาะน้องเนาะ
โดย โดยสวัสดี
โดย อ่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยฮะบ่เสียงขอนี่ไม้แน่ซะเนาะ
โดย
อืมกำลังบุกเบิกที่ใหม่อยู่
กำลังถางเอาไว้แล้วก็สิจูดหั้นนะ
กำลังทาง อืมเออแม่นนั่นแหละบัดนี้มันเป็นของเฮาแหละเนาะ
โดย
เออเฮารักษาบรวัตอ่าไหนที่มันสะอาดสะอ้านเฮาก็เฮ็ดเอาเองแหละบัดนี้โอ้โธ่เออเอามื้อวานมื้อก่อนนี่คือพังอีกจุดหนึ่งบ่น้อง
นี่แหละ
บัดนี้ยับมาพี่บ่
โดยแบบแบบว่าเพิ่นออกยามอีกหน่อยหนึ่งหั้นนะเพิ่น เพิ่นยับออกอีกให้หน่อยหนึ่ง
อ๋อโอ้แต่ก่อนนี่เพิ่นยับอยู่หม้องหัวพุ่นเด้อเนาะ
โดย
บัดนี้ยับออกมาพี่
โดยเขตนี้ลงไปพู้นหั้นนะแม่นหมด
โอ้แต่ก่อนนี่เพิ่นว่าอยู่จากหัวพุ่น
ตำกกไม้โดยตำกกไม้เปื่อย
กกเปือยบัดนี้เปลี่ยนแผนใหม่เนาะ
โดย
เพิ่นยับให้ซั่นบ่เนาะ
โดยเพิ่นยับให้
โอ้
แบบแบบว่าลุงป้าหั้นนะเพิ่นก็คิดเห็นใจกันอยู่
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ยับออกอีกหน่อยหนึ่ง
อ่าต่างซอยกันเนาะ
โดยเพิ่นก็ช่วยกัน ถ้าว่าผู้อื่นผู้ไกลก็คือสิว่าหั้นแหละเนาะแบบแบบว่าดิน
โอ้แน่นอนอยู่แล้วอืม
โดย
เรื่องที่ดินนี่ <laughs> เฮาเว้าหลายก็บ่ได้อีกเนาะ
มัน โดย
อืมเอาบรวัตรักษาเนาะอันสวนนี่ของไผซะน้องอันนี้นะ
ส่วนนี้เป็นของน้องสาวเพชร
สวนอันหมากหยังนะอันนี้นะ
มักนัด
สวนหมากนัดเนาะ
โดย
อ่าไก่ผู้ลายตายคาหัวเนาะ
โดย
<laughs> เอ่อหมากเริ่มเป็นได้นี่เนาะ
โดย
โอ้อันนี้น่ะสวนของสาวเพชร
โดย
อ๋อสาวเพชรมาปลูกไว้นี่บ่
แบบว่าแต่ก่อนหั้นนะเรือนเพิ่นนี่เด้เรือนที่น้องอยู่นี่เด้เป็นเรือนของน้องสาวเพชรอะเด้
เอ้า
อ้าวบ่แม่นเรือนของน้องใด
อันหลังที่อยู่เดี๋ยวนี้ได้
โดยแม่นแล้ว
เออ
ขอโทษขออภัยนำเด้อแบบว่าแต่ก่อนหั้นนะเรือนหลังน้องอยู่หั้นนะเรือนหลังนี้เรือนหลังที่เสาปลูกสองเสานี่เด้ยังเหลือยังยังอยู่หั้นเด้
ใช่เนาะ อันที่ล่มนี่บ่
โดยเป็น
เราอันล่มหนึ่งสองนี่แต่ก่อนนี่เจ้าอยู่นี้
โดยแบบว่าเป็นเรือนหลังน้องหั้นนะแล้วก็เรือนน้องอยากสลุหั้นนะเรือนน้องอยากล่มแล้วเพิ่นก็ปลูกเรือนใหม่แล้วเพิ่นก็ให้น้องอยู่หั้นนะเรือนเพิ่นหั้นนะ
อ๋อเสายังล่มคาอยู่นี่เด้อนี่เนาะอันนี้ก็
โดยเรือนน้องแต่เก่าหลังน้อยๆหั้นนะ
เออ
หกเสาซื่อๆ แล้วก็เรือนน้องล่มแล้วก็เพิ่นก็ให้อยู่หั้นนะอยู่เรือนเพิ่น
โดยโดย โดยเอาเอาง่ายๆซะนี่คือเฮือนที่เจ้าอยู่ในตอนนี้นี่เป็นเฮือนของทางสาว
เพชร
สาวเพชร อ่าเป็นพี่น้องกันแน่เนาะ
โด โดย เพิ่นเป็นน้าสาว
อ่า
ก็แบบว่า
โดย
แล้วก็ทั้งแม่เฒ่า พ่อเฒ่า แล้วก็น้าบ่าวน้าสาวเห็นน้องบ่มีเรือนอยู่ แล้วเพิ่นก็ให้น้องอยู่หั้นนะ
อื
แต่ก่อนน้องก็อยู่เรือนหลังน้อยนี่แหละ
ม
แบบว่าเรือนน้องล่มแล้วเพิ่นก็ให้น้องอยู่หั้นนะ
อัน แบบมันล่มมันเซเบิดน่ะเนาะ
โดย
อืม
แล้วน้องก็อยู่เรือนเพิ่น แล้วเพิ่นก็ปลูกเรือนใหม่
แบบนี้ โดยอ่าคล้ายๆว่าให้ครอบครัวเจ้าน่ะมาอยู่นี่แล้วสาวเพชรเนี่ยเราเฮ็ดเรือนใหม่แล้วย้ายไปพู้นเนาะ
โดย
โอ้แต่จักปีแล้วน้องนี่น่ะ
อยู่เรือนน้าสาวเพชรนี่บ่
โดย
แบบว่าก็หลายปีแล้ว ประมาณส่ำเจ็ดแปดปีแล้ว
ตั้งแต่เจ็ดแปดปี
โดย
ตอนนี้อันน้องจักปีแล้วนะ
เดี๋ยวตอนนี้น้องก็สิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
แปดสิบเก้าก็สิอยู่ในช่วงสิบ สิบสอง สิบสามเนาะ
โดยประมาณนั้นแล้ว
สิบสอง สิบสามย้ายมาอยู่ทางนี้น่ะเนาะ
โดย
เออ
แต่ก่อนน้องก็อยู่เรือนหลังน้อยๆนี่แหละ
โดยโอ้แสดงว่านี่ทางสาวเพชรนี่ก็กับเจ้านี่เจ้านี่ต้องมีบุญพระคุณกับเพิ่นแน่นี่เนาะ
แม่น น้องก็ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ว่าเพิ่นก็ยังเมตตาให้น้องอยู่เรือนเพิ่นเนาะ
อ๋อ โดย
แบบว่าเพิ่นก็ก็คือสิบ่มีดอกไม้เรือน แต่ว่าเพิ่นก็ยังให้น้องอยู่หั้นน่ะ
อืม
เรือนที่เพิ่นปลูกเดี๋ยวนี้ก็เป็นไม้มูลของพ่อเฒ่าเสียแล้ว แล้วพ่อเฒ่าแบบว่าซื้อไม้ซื้อตอกเอาไว้ แล้วพ่อเฒ่าเสียก็เลยพ่อเฒ่าเสียแล้วก็น้าบ่าวก็เฮ็ดเรือนใหม่หั้นนะ แล้วเรือนเก่านี่ก็เป็นเรือนน้องแบบว่าเพิ่นให้น้องอยู่หั้นนะ
โอ้ดีได้เนาะนี่เนาะ
โดย ถ้าบ่มีเรือนน้าสาวเพชรน้องก็คือสิบ่มีเรือนอยู่แหล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะ
โดยโดย เพราะว่าก็อยู่ก็โอ้หลายปีตั้งแต่ประมาณสิบสอง สิบสามที่เจ้าเว้านี่แหละเนาะ
โดย
อืมอ่าอยู่ก็อยู่เบิดครอบครัวอีกบัดนี้เนาะ
โดยอยู่หมดครอบครัวเก้าคนเลยรวมทั้ง
เออ ถือว่าเรือนหลังนี้เพิ่นยกให้เลย
โดยยกให้เลย
เออ
ถ้าว่าน้องมีเรือนอยู่หั้นนะเพิ่นว่าสิเฮ็ดเรือนครัวเรือนหลังนี้หั้นนะแต่ว่าน้องบ่มีเรือนอยู่แล้วเพิ่นก็ให้น้องอยู่หั้นนะ
โอ้โดยโดยโอ้ก็ถือว่าอ่าสาวเพชรแล้วนี่จิตใจเนาะ
โดยเพิ่นก็จิตใจดี
จิตใจดีได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถือว่าเอาง่ายซะนี่ทั้งอีหล่านี่เป็นมีบุญคุณกับเพิ่นเด้เนาะ
แม่นน้องก็มีบุญคุณกับเพิ่นแหละ
เออ เออ <laughs> เออว่าเพิ่นมีบุญต่อกับเราแล้วเราลืมเพิ่นบ่ได้เด้บัดนี้เนาะ
แม่น
โอ
ว่าสิ้ลืมชาติพระมาคุณเพิ่นก็บ่ได้ หนึ่งมาเพิ่นก็เป็นน้าสาว สองมาก็แบบว่าเพิ่นก็มีพระคุณให้น้องอยู่เรือนเพิ่นหั้นนะน้องก็
แม่นเนาะ
ลืมบุญคุณเพิ่นบ่ได้ดอก
เออคันสิเว้าก็อีกอ่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกก็ว่าได้เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าทั้งสาวเพชรนี่ถ้าจะเอิ้นอีกว่าเป็นเป็นน้าสาวเนาะ
โดย
เป็นน้าสาวแล้วอายุเราก็หลายแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
อ่าถือว่า โอ้ยดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิเว้ากะ
โดย
เออผู้เชียงเห็นเพิ่นไปขายหน่อไม้นำกันตั้งแต่พุ่นละคลิปแรกนะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าพี่น้องเอฟ
น้อง
ซี อาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะ
โดยน้องไปไสมาไสก็ไปกับเพิ่นตลอดบ่เคยปะหั้นนะบ่เคยไป
อื
ไสแบบแบบว่าแยกหั้นนะไปทางป่าหรือว่าไปไสก็ไปนำกันมานำกัน
ม ไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาอยู่หากินก็ไปนำกัน
หาอยู่ หากิน เออ
มื้อนี้ก็ว่าสิไปทางป่าไม้บิกพอดีว่าบ่าวยาวเพิ่นโทรมานัดบอกว่าให้อยู่เรือนก่อนเด้อมื้ออื่นอ้ายสิเข้าไปน้องก็ตอบว่าโดย
โอ้ซั่นน่ะบ่บ่เห็นซำไดมื้อนี้ก็เนาะ
โดยซั้นก็บ่ได้เห็นแหล้วอ้ยู่ภู
โอ ไปทางอิหยังนะเจ้าว่ากินนี่ล่ะ
ไปทางป่าไม้บิก
คือไปรับจ้างแหน่เนาะ
โดยไปรับจ้างเพิ่นหั้นล่ะ
เออพี่น้องเอ้ยย่างไปบ่หรือว่าเพิ่นมารับอันนี้ก็
เพิ่นมารับมาส่งตอนเช้าเพิ่นไปเอาประมาณส่ำเจ็ดโมงแล้วฮอดภูพู้นประมาณเก้าโมงหั้นนะแบบว่ามันไกล
อื
ขึ้นภูลงคอยหั้นนะ
ม โดยโดยโดยขึ้นภูลงค่อยตอนแลงพู้นแหล้วมาเนาะ
โดยมาตอนแลงก็ประมาณส่ำหกเจ็ดโมงฮอดเรือน
อื
ถ้าว่ามื้อใดที่ว่ารถบ่ได้ซ้อก็ประมาณห้าโมงก็ฮอดเรือนหั้นนะ
ม อืมโดยอันสาวเพชรได้สามื้อตมื้อนี้ได้สาเพิ่นไปไสซะเนาะ
สาวเพชรเลาก็อยู่เรือน
อยู่เรือนอยู่บ่
โดยมื้ออื่นก็ว่าสิไปทางป่าคือกันหมดแหละมื้ออื่นนี้นะ
อ๋อ โดยโอ้ยมื้อนี้บ่มีไผอยู่ได้ซะเนาะ
โดยบ่มีไผอยู่แหละ
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
โดย
โอ
จักห้น่อยก็สิได้ลงทางไร่แล้ว น้องหั้นน่ะ
อืมเฮ็ดไร่บ่อยู่พี่กะ
โดยเฮ็ดไร่บ่มีนาเฮ็ดแต่ไร่
เฮ็ดไร่ดำข้าวปลูกนี่เด้เนาะ
คุปีเฮ็ดแต่ โดย
อาไกลบ่หม้องเฮ็ดไร่
ปีนี้ก็เฮ็ดไกลอยู่ปีนี้หั้นนะ อยู่ห้วยกังพู้นแหละปีนี้
บ่เออโดยโดยโดยเนาะอ่าเป็นจั่งใดซะทางอ่าถ้าพ่อแล้วก็ทางแม่ได้ซะอยู่อยู่บ่
ไกลเติบแหละ ทั้งพ่อทั้งแม่มื้อนี้บ่
โดย
แบบว่าแม่น้องก็ไปหาควายแล้ว
ไปหาควาย
โดยควายบ่ได้เห็นสองสามมื้อแล้ว
เอ้าช่างว่าแท้นี่ควายเรือนเจ้านี่บ่
แบบว่าแท้เลี้ยงนำเพิ่นหั้นนะ
ควายรับจ้าง
โดยรับจ้างแล้วก็แท้เลี้ยงเพิ่นก็ให้เลี้ยงหั้นนะ บ่แม่นว่าเป็นแบบว่าส่วนตัวเจ้าของยังบ่ทันได้ แท้รับจ้างเพิ่น รับจ้างเลี้ยงควายเพิ่น
อืม คล้ายๆว่ารับจ้างเอาลูกจั่งซี้นะนี่เนาะแม่นบ่
โดย
เออไปหาควายบัดนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยยากแท้เนาะบ่เห็นนี่ก็พอแรงอีกแหละ
โดย โดย
เออโดยๆเอาซะเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีเนาะอ่าในครอบในครัวอ่าทางสาวนาง
โดย
อ่าถือว่ามีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเนาะ
โดยทางน้องก็ขอบใจหลายๆ
อืม
ถ้าบ่มีทีมงานของซุมอ้ายมื้อนั้นไปพ้อน้องไปขายหน่อไม้ครั้งแรกก็คือความฝันของน้องก็คือสิบ่มากลายเป็นจริงถึงซุมื้อนี้ดอกน้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกน้องก็ขอบอกขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อ
โดย โดย อืมเอาค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยอัน
โดย
ตอนที่อ้ายไปสัมภาษณ์ตอนครั้งแรกเรื่องนั้นรู้สึกเป็นจั่งใดซะตอนนั้นที่อ้ายไปนำกันหลายๆคนตอนนั้น
แบบว่าน้องก็
ย้านบ่
แบบว่าตอนแรกหั้นน่ะน้องยังบ่ชินกับกล้องเนาะน้องก็อายอยู่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
เออแต่ว่าความรู้สึกนี่ย้านบ่
โดยย้าน
เพราะว่ามีแต่ผู้ชายเนาะ
แม่นช่วงนั้นหั้นน่ะน้องว่าแท้ช่วงนั้นหั้นน่ะซุมอ้ายบอกว่าน้องไปขายหน่อไม้บ่โดยถ้าน้องถ้าอ้ายก็เด้อจักหน่อยอ้ายสิไปถ่ายคลิปแล้วน้าสาวเพชรว่าเอาแนวใดสิไปบ่หรือว่าท่าเพิ่นก่อนน้องก็ตอบว่าโดท่าเพิ่นก่อนเพิ่นสิถ่ายคลิปก็ให้เพิ่นถ่ายสิอายหยังน้องก็ตอบว่าตรงๆไปเลย
เออ ย้านแน่เนาะ
โดย
อื
น้องก็ตอบตรงๆไปเลยนะแล้วเพิ่นว่าบ่อายบ่ถ่ายถ่ายในกลางแบบว่ากลางตามทางหั้นน่ะ
ม โดย
น้องก็ว่าสิอายหยังแบบว่าอาชีพทำมาหากิน
แม่นเนาะ
สุขภาพขายแบบนี้หั้นนะ น้องก็ว่าสิอายหยัง
อืมเพราะว่าการค้าขายนี่เจ้าขายซุมื้ออยู่แล้วเนาะ
โดยขายซุมื้อ
เออก็
ถ้าว่าบ่ได้ไปทางป่าก็ไปหาหน่อไม้ขาย
อื
แบบแบบว่าเดี๋ยวนี้หั้นน่ะหน่อไม้ขายมันบ่มีแล้วแบบว่ามันหายากก็เลยไปรับจ้างเพิ่น
ม อืมแม่นนั่นแหละพี่น้องตามช่วงตามเวลาเนาะ
โดย
เออเอาง่ายๆซะถ้าเราอายนี่
อายก็คือสิบ่มีหยังกินแหละถ้าว่าอายหั้นนะ
นี่แหละล่ะ เออเนาะนั่นแหละพี่น้องจำไว้เนาะ
โดย โดยอาชีพทำมาหากินแบบนี้ถ้าว่าอายก็บ่มีหยังกินแหละ
อา อืมคือรู้แหละตื่นมานี่ถามหางานการเนาะ
โดย
มีอยู่มีกินตื่นมาถามหาพาข้าวพาน้ำนี่
โดย
ฮ้ายบ่แม่นมื้อหนึ่งกับมื้อหนึ่งก็มันก็บ่มีเดะเนาะ
โดยแถมคือเรือนน้องก็หลายคนพ่อแม่อ้ายน้องก็หลายคน
อืม
ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็คือสิบ่ได้กินแหละ
อืม แม่นนะพี่น้อยมื้อใดหยุดก็ยากยากอยู่เดะเนาะการอยู่การกินอ่าลูกเต้าเน่างอยเนาะน้องๆนุ่งๆอ่าอาเนาะโดยๆเอาอ้ายก็ยินดีนำเด้อตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้แหละเนาะ
โดย โดย โดยขอบใจหลาย
อ่าถือว่า อ่าที่นี่มีเป็นของตัวเองแล้วเซ็นแปะโป้เรียบร้อยเนาะ
ๆโดยเซ็นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นชื่อเจ้าบ่
โดยขึ้นชื่อน้องแล้ว
เออเอาซะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าทางสาวเพชรนี่ก็อ่าเจ้าน้ำเนาะ
โดย
อ่าถือว่าเป็นนั่นเพิ่นก็อีกอีกอ่าข่าวดีเรื่องหนึ่ง
โดย แบบว่าน้ำน่ะก็เจาะก็จุงนำเดียวใส่นำเดียวแบบว่าสามหลังเรือนทั้งเรือนสาวบุญแล้วก็เรือนน้องเรือนน้าสาวเพชรใส่นำกันหมดเลย
อืม อืม ใส่นำกันเนาะ
โดยใส่นำโดยสาวบุญก็เป็นหลานของสาวเพชร
สาวบุญนี่ก็เป็นพี่น้องกันแม่นบ่ หลานสาวเพชร
โดย
อ่าก็เท่ากับพ่วงมาทางเจ้านี่ก็เท่ากับพี่น้องกันเนาะ
โดยพี่น้องกันหมด
อ่า พ่วงกันเบิดเลยเออเอาเนาะมีหยังก็ฮักแพงแบ่งปันกัน
โดย โดย
เนาะ
มื้อวานนี้ก็เบาเตียงเพิ่นให้
อืม
มีแล้วก็ปองปลาขนมขนมก็ปันกันหมดสามหลังเรือนหั้นนะ
โดยแบ่งกันกินเนาะ
ปันกันกิน มีหยังก็แบ่งกันกิน
โดยเนาะโอเคมาฮื้อแลดก็เริ่มมาได้ได้บัดนี้ยืนอยู่นี่เนาะเออเอาทางนี่แหละเนาะน้องเพราะว่าอ่านี่แหละถึงเทื่อชุมไม้มากะอ่าให้มันเป็นมันหยังแน่จักหน่อยเนาะ
โดย โดย
อ่าจุมเจ้าก็เฮ็ดไปโลดบัดนี้มันเป็นเดินของจุมเจ้าเลย
โดย
อ่าทางไปสิปลูกหยังก็เฮ็ดเอาบัดนี้
โดย
อ่าเอาเอาดีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปซะเนาะย่างไปห่มก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าย่างไปก่อนก็ได้ละ
โดย
เนื้อที่นี่เท่าไหร่นะ
เนื้อที่ที่ดิน
ความกว้างความยาว
ความกว้างความยาวน้องก็บ่รู้คือกัน
เพราะว่าเพิ่นดึงเนี่ยเพิ่นบ่ได้มีแมตเนาะ
โดย แบบว่าเชือกก็บ่มี แล้วก็ไม้แมตก็บ่มีมื้อวานนี้หั้นน่ะแบบแบบว่าแทกไปซื่อๆเว้าไปซื่อๆหั้นนะ
อื ม เอาง่ายๆว่าเอาเอาเอาจุดนั้น
โดย
และเอาจุดนี้
โดยเน่งจุดนั้นจุดนี้ซื่อๆ
เนี่ยนิ่งบ่ในสายตาเฮาเนาะ
โดยเว้าในสายตา <laughs> แต่ว่า
ว่าในสายตาจุดนั้นจุดนี้เดี๋ยวเอา
โดย
ราคาเท่านั้นเท่านี้แม่นจบเลย
โดย โดยจบแบบจั่งจั่งซั้นซื่อๆบ่มีเชือกบ่มีหยังหั้นนะ
โอ้ โอ้ยแบบซี่นี่ก็อ่าก็อีกแนวนึงได้นี่เนาะแต่ว่าขึ้นถ้าคือบ้านแถวบ้านอ้ายนี่ก็ขึ้นขอบทองนี่มันต้องมี
โดย มีเชือกหรือว่าไม้แมต
อ่า ขอบตาได้ละเพิ่นขีดเพิ่นจะขีดไว้ในอ่าใบตะลินนั่นแหละว่ากว้างตัวนี้ยาวเท่านั้นเท่านี้
อืม โดย
อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิออกใบตะลินให้ดอกเนาะมีแต่ว่าเอาได้แต่ใบซื้อขายเนาะ
โดยได้แต่ใบซื้อขายแล้วก็ใบเซ็นได้เรียบร้อยแล้ว
อืมใบซื้อขายใบเซ็น อืมเก็บตัวนั้นไว้ให้ดีเนาะ
โดย
อืมอ้าโธ่แม่นบ่แล้วแถวนี้เนาะ
เหมือน โดยแถวเรือนน้องนี่แบบว่าแถวนี้ก็แม่นหมดเป็นดินของน้องหมดแล้วเดี๋ยวนี้หั้นน่ะเป็นดินของเจ้าของ
อืม อื ม โดยยังขาดแต่น้ำได้บาดนี้เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยมีน้ำมีในเป็นของตัวเองนี่ยังสิบ่เว้าได้นี่เนาะสนุกสบาย
โดย
อืมโดยเฮ้อน้องเอิ้นละบาดนี้ไปซะไปน้อง
<laughs>
ใช่ล่ะฮ้อนแลดแล้วขึ้นมาเฮือนสิว่าได้เนาะ
อืม
เนาะเอาสาวบัวเสียงมีข้าวสารอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิให้ทั้งอ่าน้องนางเนาะแล้วก็ทั้งสาวเพชรอ่าที่เฮาอันที่ไว้ก็อันคนที่เพิ่นแจ้งเกิดในบ้านบางคูนซะเนาะอ่าไล่ย้อนเพิ่นกับสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ละครอบแต่ละครัวกันอืมว้าโธ่ใช่เนาะเป็นที่ใดอยู่นำกันจักคนมื้อนี้
มื้อ โดย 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 มีแต่เด็กน้อยอยู่เรือน
อ่าทางน้องๆนุ่งๆเนาะแตกสวดๆอยู่
โดย โดย
อื
มีแต่เด็กน้อยหั้นนะ
ม โอ้ยเนาะ อ่าแนวใดซะนี่อันเดี๋ยวฉันก็อันสาวเพชรเราบ่อยู่ก็มีแต่บ่เสียงสิเอามาฝากไว้ให้แล้วเจ้าไปให้เพิ่นต่อก็ได้เด้อ
สาวเพชรเราก็ไปกินเมี่ยงบ่เห็นอยู่ย่างไปกายเมื่อกี้นี้หั้นนะ
ไปกินเมี่ยง
โดย
เมี่ยงหยังน้อบาดนี่
ไปกินเมี่ยงส้มแล้วก็ผักมะมี่อยู่นานี่หั้นนะ นาใกล้ๆนี่เด้ย่างไปหน่อยเดียวก็ฮอด
โอ้ กินส้มเนาะ
โดย
อ่าส้มหมากหยัง
ส้มมะขาม
หมากขามพวกอันหมากตัวเฮนี่แหละเนาะ
โดยผักมะขามแล้วก็หมากมี่หั้นนะ
โอ้ โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังซะเดี๋ยวฝากต่อนี่ก็ได้เนาะ
โดย
อ่า โอ้ยผู้นี้ก็แม่นแน่น้องจ้ะเนาะ
โดยผู้ที่อยู่ในประตูก็เป็นน้องลอยเลย แล้วก็ ผู้หญิงก็ใกล้ติดกับ ผู้มันนั่นแหละ
บ่ล่ะ อ่าติโธ
<laughs>
อืม
มีแต่ขี้ดื้อหมด
เออเอาคันว่ามีน้องมีนุ่งก็ม่วนไปอีกแนวหนึงได้
โดย
อ่าเผื่อเพิ่นได้หยอกมาหยังม่วนหัวหัวแซว อ่า เอาซะเนาะมาเอาข้าวสารก่อนซะเนาะ
โดย
ข้าวสารบ่เสียงให้อ่าเฮ็ดเป็นถุงยังชีพพี่น้องเอ้ยพอดี มื้อนั้นก็แบ่งให้ทางสาวตูนได้พอดีอันทางสาวตูนเพิ่นให้ซอย
โดย
โอ้มีกล้วยนำอันนี้เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเอากล้วยอันเอาไว้ให้ทางน้องๆอ่าเพราะว่า มันก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย สุกแหละ โอ้ยังเพิ่นมาแต่หายังซั่น
มาแต่หาไข่มดแดง ไข่มดส้ม
มาพี่มาพี่ไข่มดแดงนะ
<laughs> มีหลายบ่
ใช่ล่ะ
ว้าได้หน่อยเดียว
อ๋ออู้อิ่มคาบย้อนได้นี่เนาะ อ๋อเก่งแท้เจ้านี่ ไปกับหมู่ อืม เฮ็ดสิไปเฮ็ดกินแนวใดนะล่ะ
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดไปเบ็ด
แบบว่า ปักเบ็ดหั้นน่ะ เอาไข่มดส้มแล้วก็ปักเบ็ด แล้วก็ใส่ปลาหั้นน่ะ
เอ้าสร้างว่าไปนี่ก็มี
โดย ก็มีเดะ
โอ้พี่น้องไอ้ช่างว่าแต่เอาไข่มดแดงนี่บ่
โดยเอาไข่มดแดงนี่แหละ เสียบใส่เบ็ดแล้วก็ถิ้มลงน้ำแล้วปลาก็ตอดกินหั้นน่ะ
เอ่อปลาก็มากินเนาะ
โดย แบบว่าปลาก็มักกินไข่มดส้มหั้นนะ
โอ้เอาซะได้สูตรลับอีกแล้วซะพี่น้องลองไปใช้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
อ่าไข่มดแดงเนาะแต่ว่าหากถ้าสิลองนี่ก็หนักอยู่เด้ไข่มดแดงนี่หายากซ้ำเนาะ
เจ็บก็เจ็บมันคบหั้นนะ
<laughs> เออโอ้ยเนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> บ่ว่าแล้วเว้ากับมดแดงเนาะ อื
โดย
ม เบิ่ง อ่าเป็นข้าวเหนียวเนาะ คืออ่าทั้งเสาเสาบุญนำเลยเนาะ
โดย
โดย
หันเด้สะบุญเราก็อยู่เฮือนอยู่
อ๋อ
เบาลี่หันเด้ไปถ่ายคลิปเพิ่นหั้นนะ
อ๋อบ่เป็นหยังสาซั่นกะเดี๋ยวอันบ่เสียงฝากต่อก็ได้เด้อ
ฝากตอนน้องๆก็ได้
โดยเอาบุญนำกันเด้อน้องเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
อ่าบุญนำกันพี่น้องซอยๆกันเนาะ
โดย
อ่าครอบครัวเพิ่นก็หลายคนได้นั่นก็เนาะ
ครอบครัวเพิ่นหั้นน่ะแปดคน
โอ้ป้าโธ่
เจ็ดเจ็ดคนแปดคน
เจ็ดแปดคนพู้นเนาะ
อืม
โดยอ่ะเอากล้วยแห้วบาทนี่พี่น้องกล้วยตึงบ่มีแต่กล้วยแห้ว
โดยบ่เป็นหยัง
เอาไว้ให้ทางน้องๆเพิ่นเลือกกินนี่แหละเด้อได้ล่ะมามาเอา
<laughs>
คันคันบอกเพิ่นว่าเอานี่เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดนะอยู่พี่น่ะ
เอิ้นเอิ้นภาษาลาวเทิงหรือว่าภาษา
เหมือนภาษาลาวเทิง
ภาษาลาวเทิงก็ไปอีดเย้ย
เออมามามา
ลาย่อง
<laughs> เออเอาตุ๊บ <laughs> อืม <laughs> เอาเนาะเอาว่ามีตู้กล้วยเอาอยู่บ่
แม่
อันแม่สาวเพชรเด้อเนาะ
โดยเป็นแม่สาวเพชรแหละ
อืมโดยโดยอืมไปเนาะหิวไปเฮือนพุ่นละจังว่าแล้วจังเจ้าจังไปให้เพิ่นก็ได้เข้านี่ได้
แบบว่าสาวเพชรนี่มอบให้แม่เราก็ได้ละว่าแม่เราอยู่นี่หั้นเด้
อืม บ่คันว่าบ่นั่นก็ได้เจ้าบัดว่าเจ้าว่างแล้วจังให้ก็ได้บ่ยากดอกอ่าบ่ได้รีบดอกเนาะ
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง โดย
อ่าขึ้นอยู่กับเจ้าเพราะว่าอ้ายส่งต่อให้เจ้าแล้วส่งอ่าส่งต่อให้เอาบุญนำกันนะอ้ายบ่ได้รีบดอกเนาะ
โดย โดย
ไปเอาคนมาเฮือนพุ่นก่อนก็ได้
โดย
<laughs> ถุงขาดอยู่บ่อืมได้อีหยังเนาะถุงชั้นเดียวซับ
ไป บ่ฮู้แหละ <laughs> โดย
<laughs> เพราะว่ามันอยากถุงอยากบางเลยได้
ถุงถุงคาดนี่ก็คือสิบ่ได้เด้
ยะบ่ได้แถวนี้เนาะ
โดย
อ่าเอาค่อยๆเนาะ <laughs> เฮ็ดถุงยังชีพพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดหลายถุงเนาะหลายครอบครัวอ่าคนละเล็กคนละน้อยพอได้นึ่งได้อยู่ได้กินอืมเอาเนาะโดยอ่ะอันนี้ก็กล้วยเอาไว้ให้ทั้งอ่าน้อง
โดย
ๆนี่บ่แลนี่ก็เดืองคักได้นี่เนาะอ่ะลูกเอาไหม
เอาเลยได้
<laughs> เออเก่งเก่งเก่งแล้วเนาะจักปีแล้วผู้นี้นะ
ผู้นี้ก็สามปีปลาย
สามปีปลายเนาะ
โดย
โอ้สามปีปลายก็ถือว่าผู้ใหญ่อยู่เด้นี่เนาะ
โดย
อันผู้หญิงนี่ได้สักผู้นี้เด้
ผู้นี้ก็สี่ปีปลาย
สี่ปีปลายเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยเอาซะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยว้าอันเป็นพวกอันในตารางเฮือนทางซ่านนี่เป็นคือคางนางไม้ของเจ้าเบิดเลยอันนี้เนาะ
โดยเป็นของน้องแต่ว่าไม้ยังบ่พอ
โดย อืมก็ยังขาดหลายอยู่ดอกเนาะอ๋อ
โดย
แต่ว่าเสานี่มีจักต้นเนาะอันนี้ฮะ
เสานี่ก็มีสิบต้น แต่ว่าแบบว่าเสามันบ่งามหั้นนะ
เสาโอ้เสาเบี้ยวเนาะ
โดย
เสา
เสาเบี้ยวกับมันสั้นยาวหั้นนะ มันบ่เสมอกัน
อื มโดยเสาบ่ค่อยตรงค่อยงามเนาะถ้าเราสิเฮ็ดเรือนนี่มันจนในเรือนเอียงเลยเนาะ
โดย
<laughs> เอ
<laughs>
อเนาะโดยโดยอ้าวโอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าส่ำนี้แหละเนาะอ่าประมาณส่ำนี้ก่อนอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันอ่าทางสาวนาง
โดย โดย
เนาะเป็นอีกเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่ายินดีนำเด้อน้องเด้อสำหรับทางที่ดินตอนหญ้าเนาะ
โด โดย น้องก็ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม โดยโดยอ่ะอันมีแต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ทางอีหล่าอันน้องนางฝากขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นแหน่เนาะอ่าข้าวสารอ่าจำนวนสามก็ถุงเลยเนาะถุงก็ประมาณถุงละห้าโล
โดย โดย
อ่าเป็นข้าวเหนียวเนาะเป็นของทางผู้ใหญ่ใจบุญเอาเสียงก็มาเป็นสะพานบุญให้แม่เพิ่น
โดย โดย
อ่าแม่สวิงเด้ออยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเนาะโดยอ่ะอวยพรอวยชัยให้ทางแม่เพิ่นแหน่เนาะ
โดย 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 ทางน้องก็ขอบใจหลายๆเด้อที่แบบว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้น้อง ให้ข้าวให้น้องหั้นน่ะก็ขอบใจหลายๆ ขอให้เพิ่นร่ำรวยอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มั่งให้มีแต่นี้ต่อไป นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน เฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่น ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเด้อตัวนี้ต่อไป แล้วก็ขอบใจอ้ายนำเด้อ
โดย
ขอให้อ้ายเดินทางปลอดภัย แล้วก็อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงอ้ายตัวนี้ต่อไป ไปไสมาไสก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ สาธุ
โดยเอาเนาะก็อ่าทั้งผู้รับแล้วก็ทั้งผู้ให้เนาะให้เป็นบุญกุศลอ่านำกันเด้อเนาะอันนี้บ่เสียงฝากต่ออีกแน่เด้อ
โดย โดย โดยโดย
โดยเอาบุญนำกันเนาะโดยโดยอ่ะโอเคเนาะน้องหล่าบ่เสียงลาก่อนได้อซะเด้อ
โดย โดยฝากกดไลก์กดแชร์กดใจของช่องบะช่องอ้ายแหน่เด้อ
โดยอ่ะสบายดีเด้ อ โดยบ่เสียงเนาะ
บ่เสี่ยง โดยขอโทษขออภัยนำน้องก็แบบว่าหลงลืมหั้นนะ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
โดยฝากกดไลก์กดแชร์นำเด้อ
โดยอ้าวพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจละลายเนาะ
โดย โดย
อ้าวสบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
โดยอ้าวเสียงขอไมค์หน่อยเนาะอืมอ่ะบ้านนี้เนาะยามว่างก็จังบุกเบิกอ่าสถานที่
โดย
อ่ารอตอนหญ้าเนาะ
โดย
อ่ามื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มื้ออื่นก็สิขึ้นภูต่อแหละทางบ่าวจิตต่อ
ขึ้นภูบาดนี้ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากสิคิดเด้อเนาะสภาพเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามาอัปเดตรับชมเบิ่งนำกันยินดีกับทางอ่าสาวนางเนาะอ่าว่านวังคูนพี่น้องเอ้ย อืมอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าบ่เชียงก็มา รอบนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงอ่าหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็ดีอกดีใจเลยพี่น้องเนาะทางสาวนาง อ่าถือว่าทางสาวเพชรเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง อ่าถือว่าเป็นมีผู้มีพระคุณทางอ่าสาวนางพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะบ่เชียงก็ได้มอบข้าวสารอาหารแห้งของทางแม่สวิง อ่าสามถุงเนาะถุงละห้ากิโลพี่น้องเอ้ยฝากต่อ ให้ทางอ่าสาวเพชรและก็ทางสาวบุญนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าบ่เชียงอาจจะบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่าให้ทางสาวนาง เป็นสะพานบุญต่อเอาบุญนำกันอีกพี่น้องเนาะเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ดาน้อง เอฟ ซี ไปกันเบิดสุขุสุคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักว่าฝนสิตกห่ำลงมาอีกบ่จักพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ อ่า ตกลงมาเนาะผู้รถบ่เสียงก็ดำจื้อคืออยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดี